All New Yaris That's right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ ตอนนี้เราก็มาอยู่หลังอุปกรณ์สุดเท่ที่ดีเจเขาเอาไว้ scratch หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
น่าจะใช่นะคะ มี MacBook Pro ด้วยอันนี้เรารู้จัก
เออ
แต่ว่าอย่างอื่นอุปกรณ์
รู้จัก อืม
มีอะไรบ้างคะพี่
อ่าโอเคครับ
ให้หน่อยครับพี่
อ่ะอันนี้เครื่องนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเป็นเครื่องเล่นเรียกว่าเป็น turntable set นะครับ
Turntable
ซึ่งมันคือเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับอ่าแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้แผ่นเสียงจริง
อืม
ๆ เล่นนะครับที่มีคอมพิวเตอร์อยู่เพราะว่าเราใช้แผ่นเนี่ยครับเรียกว่าแผ่นที่ไม่เรียกว่าแผ่นอ่า time code นะครับซึ่งไอแผ่น time code เนี่ยมันเป็นแผ่นที่ไม่มีเพลงอยู่บนแผ่นนะครับแต่เป็นโค้ดสัญญาณ บอกว่าตอนนี้เพลงเล่นอยู่เวลาที่เท่าไหร่แล้วใช้เพลงจากคอมพิวเตอร์
สุดยอด
โอ้ my god
อ๋อนี่คือแผ่นยุคใหม่
มันล้ำมาก
ใช่ครับ เหมือนเป็นจอยเกมอะครับ
จอยเกม
ไว้ไว้ควบคุมคอมพิวเตอร์
อ่า
ว่าบอกว่าตอนนี้เพลงต้องอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อารมณ์นั้น
อ่า
แล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกคะ
อ่านี่ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเล่นนะครับ
เครื่องเล่น
เครื่องเล่น ทีนี้เครื่องเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบลักษณะแบบยุคเก่าก็จริง แต่เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังใช้งานกันอยู่
อืม
ค่ะ
ทีนี้อ่าสาเหตุที่เครื่องเล่นแผ่นเสียงยังเป็นเครื่องเล่นที่ยังมีอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าเครื่องเล่นรุ่นใหม่ ๆ ที่เป็นลักษณะการเล่นไม่ว่าจะเป็น ซี ดี หรือจะเป็นเครื่องอาเอาไว้คุมคอมพิวเตอร์ใดๆก็ตามแต่นะครับล้วนมีต้นแบบมาจาก turntable แทบทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นเอาง่ายๆว่าขั้นสุดยอดยังไงก็ยังเป็น turntable อยู่
อืม
นะครับ ตรงกลางครับเป็นมิกเซอร์
ครับ
เอาไว้สำหรับผสมเพลงสองฝั่งนะฮะ
อืมหลักๆก็มีประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้พร้อมแล้วแหละ เราสองคนพร้อมแล้วอยากแบบให้พี่บูตังสอนแบบ basic เริ่มต้นดีกว่านะคะ ว่าต้องเริ่มยังไงบ้าง
ได้ครับ เดี๋ยวสำหรับผมนะครับผมจะสอนเรื่อง Scratch นะครับแล้วเดี๋ยว Mixing เดี๋ยวจะให้น้องอีกคนหนึ่งสอนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ Scratch เนี่ยครับเราจะเริ่มต้นจาก Basic ไป Basic ก็คือการ Baby Scratch Baby Scratch คือแบบนี้ครับ อ่าหลักการง่ายๆนะครับ เราจะนับจังหวะเป็นสัดส่วนเข้าเป็นหนึ่งชั้นก่อน ก็คือครึ่งจังหวะ เราจะนับแบบนี้ครับหนึ่งและ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง และ สองอ่า
สามและสี่และหนึ่ง
แล้วก็เล่นตามไปครับ
และสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่
และ
หนึ่งและสองและสาม และสี่
อ่า
คันไม้คันมือ
เอาเป็นว่าลองเลยดีกว่าครับ ฝั่งนู้นนะครับ
เอาเลย
ใครก่อนดีฮะ
เอาเอางั้นเลยเหรอ
เอาเลยลองดู เดี๋ยวผมนับให้แล้วกัน
โอเคได้
สามสี่
หนึ่งและสองและสามและสี่เอ้ยได้แล้วใช่ไหมฮะ
เอ้ยก็พอไปได้
ได้อยู่ครับได้อยู่ใช่ครับอ่านี่เป็นเพียง
พอได้อยู่
basic เล็กๆนะ
ครับ
Baby Scratch
ครับ ใช่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้น้องๆนะครับ ซ้อมกันสักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ก็เพื่อจะได้เสียงที่แน่นขึ้นแล้วก็มี
อืม ครับ
อืม
ลักษณะการเล่นที่อาจจะแพรวๆมากขึ้น ให้เวลาประมาณ สิบ นาทีดูว่าทำอะไรได้บ้าง
อูตาย
อ่า
ได้ค่ะได้ได้
โอเคนะครับ
ได้ครับพี่ เดี๋ยวลองดู
เนาะลุย
ยากใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ยาก เออยากคือเหมือนพวกเราทำแล้วเสียงมันไม่แน่นมันไม่เพราะเท่าที่พี่เขาทำอ่ะ
เออ นึกว่ามันแค่แบบแป๊ดแป๊ดแป๊ดเหมือนที่ทำท่าไง มันไม่ใช่เลยไง
เออไม่ใช่เลยแล้วคือ
มันต้องตรงตามจังหวะด้วย
ใช่ถูกต้องแต่ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันลองให้พี่เขามาสอนเพิ่ม
ใช่ ได้ ตอนนี้ฝึกไปก่อนแล้วกัน หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่เฮ้ยได้แล้ว
หนึ่งและสองและสามและสี่ เฮ้ยได้แล้วไหนลองไหนลอง หนึ่งและสองและสามและสี่
เฮ้ย
ของอิงพอกว่า
แต่ก็ได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวต้องเรียกพี่มั้ง
เออ ได้แล้ว
ตรงจังหวะแล้ว
เห็นแล้ว
ใช
คือ่มันเบบี้เหลือเกินนะฮะ
อ่า
เหรอ
<laughs> ฝึกอยู่นานอยู่เหมือนกันนะ
คือเมื่อกี้เริ่มได้แล้วอันนี้โอเคแล้ว
เออเริ่มได้ละขอ
ขอแบบยากกว่านี้นิด
อีก
โอ
นึง
เลเวลหนึ่ง
เคครับ ขั้นต่อไปก็คือการที่ผู้สอนนะครับจะเล่นผู้ที่เรียนนะครับ
ครับ
ก็จะทำตาม อ่า อ่า ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปสู่ mixing ไปห้องเรียน
ว้าว
mixing เพื่อจะฝึกต่อเพลงกัน
อืม
ครับ
อันนั้นก็จะสนุกอีก
อีกแบบหนึ่ง
แบบหนึ่งใช่ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวไปกันเลยไหม
ได้ครับพี่ขอบคุณ
โอเคครับ
ได้ค่ะพี่
มากครับ
ได้ครับ
Hear the drummer get wicked.
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับดีเจกันกันแล้วนะคะเราสองคนอยากฝากตัวเป็นศิษย์ซะหน่อย
ครับ
แต่ว่าคือตอนนี้ปุ่มมันเยอะมาก อยากให้พี่กันการอธิบายหน่อยว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง
จริง
อ่าโอเคครับ เครื่องนี้ที่เราจะเล่นนะครับ มันมีชื่อเรียกว่า controller หรือ MIDI controller
MIDI controller
MIDI controller ค่ะ
ใช่ครับ คือว่าเราจำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องในการเล่น คือถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์เราจะไม่สามารถ
อืม
stand alone เครื่องมันได้
ครับ
อืม คือยังไงก็คือต้องมี
นะครับ
MacBook Pro
ต้องมีคอม ไม่จำเป็นต้องเป็น MacBook Pro ครับ เป็นคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้
อ๋
โอเค
ครับผม
ได้ค่ะ
อ
สิ่งที่ต้องรู้พื้นฐานเลย เหมือนจะเหมือนเรียกว่าเป็นทฤษฎีข้อเดียวของ ดี เจ เลยก็ว่าได้นะครับ ในการ mixing นะครับ
ข้อเดียวเองเหรอง่ายจังเลย
เอ่อมันแต่มันต้องอาศัยความเข้าใจ
อ๋อโอเค
นิดนึง
ค่ะ
โอเคครับ
นะครับโอเค ดีเจจะเล่นเพลงเป็นเซตหนึ่งเซตมี แปด ห้อง
อ่า
หนึ่ง ห้องมี สี่ จังหวะ
ครับ
อ่า
แปดคูณสี่
อ่าดังนั้นหนึ่งเซตมีกี่จังหวะครับ
สามสองครับ
สามสิบสอง
อ่าถูกต้องครับ มันแปลว่าในหนึ่งเพลงหนึ่งเซตเนี่ยเรานับหนึ่งเซตผ่านไปแปลว่าเรานับหนึ่งถึงสามสิบสองได้ถูกไหมครับสมมติเรากด
ครับ
play เราก็นับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ วนกันแปดครั้งก็คือแปดห้อง
อ่า ใช่ครับ
จะเท่ากับหนึ่งเซตถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
คราวนี้ผมมีวิธีการนับใหม่ที่ให้นับแล้วไม่หลงห้องด้วย
อ่า
นะครับ ได้รู้ว่าพอพอนับถึงหนึ่งเซตหรือแปดห้องเนี่ยโอเคเรารู้แล้วว่ามันคือหนึ่งเซตแล้วเราได้เริ่มนับเซตใหม่หนึ่ง
ผม
สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง
อ่าคล้ายกันอืม
อ่าเป็นเลขสุดท้ายใช่ครับอืมแต่ว่าพอเราครบหนึ่ง
อ๋อ
สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปดเราจะไม่นับหนึ่ง สอง สาม เก้านะครับเพราะหนึ่งเซตมีแค่แปดห้องเราจะนับเป็นหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม หนึ่งใหม่
อืม เริ่มหนึ่งใหม่
ก็แค่สี่
ใช่ครับ ใช่ครับหนึ่งสองสาม
สองสามหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สามหก
หกหนึ่งสอง
สองสามเจ็ด
สามเจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นับต่อเลยครับ
สามสองหนึ่ง
สามสอง
สอง สามสามหนึ่งสอง
สาม สาม แล้วค่อยเอาขึ้นมา
สาม สี่
สี่
หนึ่ง สอง สามห้าหนึ่งสองสามหก
สามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปด
หนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปด
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แล้วเอาลง
เสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสอง
สามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งแล้วเพลงใหม่จะเข้าครับ เพลงใหม่เข้าแล้วก็สามารถปิดเพลงเก่าได้ละมันมันเหมือนกับว่ามันจะซ้อนกันอยู่ประมาณนี้ครับพอซ้อนปุ๊บเพลงนี้เข้ากลับมาซ้อนนี่เพลงนี้เข้าอย่างเงี้ยครับ
ก็คือต้องสลับเพลงไปเรื่อย
ใช่ใช่ครับ
นี่คือหลักการคร่าวๆ
ใช่นี่คือคร่าวๆ
ของการเป็นดีเจ
ใช่
ในแขนงของการ mix
mixing
นี่คือเป็น basic เลยที่ทุกคนต้องทำเป็น
ใช่ครับทุกคนต้องทำให้ได้โอเคครับถ้าเกิดว่าเข้าใจเรื่องทฤษฎีเรื่องตัวเลขเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับสำหรับสำหรับการเป็นดีเจแบบ mixing แบบสาย mixing
ฟังไว้นะฮะเป็นดีเจนี่ต้องเข้าใจเรื่องตัวเลขด้วยนะ
ต้องคูณเลขเป็นนะคะ
เออไม่ใช่ง่ายๆนะงั้นเดี๋ยวเราลองดูนะฮะ
ขอบคุณค่ะพี่ดีเจกันกัน
โอ้โห วันนี้สนุกมากจริงนะฮะ ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะฮะ จากสตูดิโอสยาม Scratch มากครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ทั้งพี่บูต่างแล้วก็ดีเจกันกันของเรา
เป็นการ inspire เราสองคนมากๆเลยนะ
ก็ให้พี่เพียงสองคนนะคะ ฝากถึงสยาม Scratch สักนิดนึง ถ้าสมมติว่าใครอยากเรียนเนี่ย สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ฝากสยาม Scratch ของเราด้วยนะครับ เราเป็นที่สอนดีเจนะครับ ที่เราไม่ได้เน้นแค่การต่อเพลงอย่างเดียวนะครับ เราเน้นเรื่องของการ performance เรื่องของการ Scratch ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเรียนนะครับสนใจนะครับ ก็ search ที่เรียนดีเจนะครับ ก็จะขึ้นสยาม Scratch ขึ้นมานะครับอลองเข้ามาคุยกับพวกเราได้ใน Facebook เหมือนกันนะครับ ก็ facebook dot com slash สยาม Scratch แค่นั้นเองครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่จบนะ เดี๋ยวเราต้องแอบดูดีเจกันกันนะฮะ วันนี้มี perform ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่ไหนเอ่ย
ที่ร้านปลาดิบ
ร้านปลาดิบคือข้างล่างนี้
ใช่ใช่
ถูกต้องแล้วเราก็จะไปทานอาหารอร่อยๆจากร้านปลาดิบด้วยนะคะอันนี้เฝ้ารอคอยมากเพราะตอนนี้หิวมากพูดเลย
ใช่
ใช่นะคะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขอไปหาอาหารอร่อยๆทานก่อนนะครับ